การหาพื้นที่แรงเงาที่มีวงกลมซ้อนกัน 3 ชั้นทำยังไง มาดูกันเขาให้วงกลม A B C D นะครับ บอกเส้นผ่านศูนย์กลางมานะก็คือ 10 มันคือวงกลมอะไรครับ วงกลม A นะฮะงั้นรัศมีนะฮะของอันแรกนะครับของ A ก็จะกลายเป็นหาร 2 นะครับ เหลือ 5 ส่วนรัศมีของวงกลม B นะครับ ก็หาร 2 นะครับ ก็จะเหลือ 3 วงกลม C นะฮะหาร 2 จาก 4 หาร 2 เหลือ 2 วงกลม D นะครับ หาร 2 ก็จะกลายเป็น 1 นั่นเองนะครับ เริ่มต้นตรงนี้แล้วเราจะหาพื้นที่แรงเงาอย่างไร พื้นที่แรงเงานี้นะครับ ก็ดูการดูวงกลมก็คือดูที่จุดศูนย์กลาง รูปแรกเป็นวงกลมที่มีรัศมีใหญ่สุดนะครับ ก็คือ5นะฮะจาก A นะฮะนี่คือ A นะครับ เอาเป็นตัวตั้งวงกลม A นะวงกลม A วงกลม A เนี่ยตั้งแล้วลบกับนะลบกับเนี่ยเราไม่เอาอะไรครับ เราไม่เอาครึ่งวงกลมของ B ใช่ไหมเราไม่เอาครึ่งวงกลม B ลบกับครึ่งวงกลมของ B นะลบกับครึ่งวงกลมของ B นะครับนะก็จะได้ส่วนนี้ออกไปแล้วนะครับ ลบกับวงกลมอะไรครับ วงกลม C ฮะลบกับวงกลม C ลบกับวงกลมของ C เต็มๆนะฮะ C เต็มๆนะฮะแล้วแต่ว่าแรงเงาเพิ่มเข้าไปนะเพิ่มแรงเงาเข้าไปก็บวกวงกลมครึ่งวงกลมของ D ครึ่งวงกลมของ D โอเคไหมฮะ งั้นเราก็จะได้วงกลมออกมา ซึ่งวงกลมนี่จะหาจากพื้นที่อะไรพาย r กำลังสอง นะก็พายนะครับ ติดพายไว้ก็ได้นะครับ รัศมีของ A ก็คือ5 5 ยกกำลังสอง ลบกับถ้าเป็นครึ่งวงกลมนะครับ ก็คือพาย r กำลังสองแล้วส่วนอะไรครับ ส่วน2นั้นพาย r ตัวนี้รัศมีเราเท่าไหร่ของ b ก็คือ3นะยกกำลังสองไปแล้วหารอะไร หาร2ลบด้วยวงกลม C นะครับวงกลม C มีรัศมี2นะครับ ก็พายคูณ2ยกกำลังสองสุดท้ายมาบวกกับครึ่งวงกลมของ D ก็เป็นพาย r ของ d เท่าไหร่ครับ r ของ d เป็น1เสร็จปั๊บก็หาร2ครับนะเดี๋ยวเรามาคิดนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงพายออกมาให้หมดทุกอย่างนะครับ ดึงพายออกมานะ5กำลัง2 25 3กำลัง2เป็น9 9หาร2นะครับ ลบกับ2 2เป็นอะไรเป็น4แล้วบวกกับ1ยกกำลัง2ได้1ได้1ส่วน2นะครับ นั้นบวกกันนะครับ เอาตัวเลขจำนวนเต็มบวกกันก่อนก็ได้นะครับ25ลบกับ4 25ลบ4เหลือ21อันนี้ลบ9กับอะไรครับ กับบวก1ลบ9บวก1เหลือลบ8ส่วน2ลบ8หาร2คือลบอะไรฮะลบ4ดังนั้นข้อนี้นะฮะก็จะตอบ17พายนั่นเองนะครับ